สวัสดียามเช้าค่ะพี่น้อง หน้าบ่ทันล้างออกมาสวน นึ่งข้าวหุงข้าวไว้แล้ว ก็ต้มปลาใส่หม้อปลาแดกไว้แล้วนะคะ ปลาเมื่อวานนี้ มีทั้งปลาดุกหนึ่งตัว แล้วก็ปลาหมอสองตัว เอาไว้ตะป่น หา มาเลาะเบิ่งสวนบัดนี้ เมื่อคืนหญ้ารกคัก แต่นี่แหละต้องใช้สารเคมี มันบ่ไหวแล้วค่ะ ไม่ไหวแล้วจริงๆ เธอจะรกไปไหนมากมายก่ายกอง เนี่ย ไม่ใช้ก็ไม่ได้ นี่ก็สิมาเอาหญ้าออกจักหน่อย จากมันตรงที่มันกำลังเกิด เอาออกให้น้องก่อน เพราะว่าน้องหายใจไม่ออก ว่าจะไปเลาะเบิ่งหน่อไม้ น้องกำลังเกิด แต่น้องจะหายใจไม่ออกแล้ว เพราะว่าหญ้าบีบคอน้อง หญ้ารัดคอน้องแล้วเมื่อวาน คิดคอนเทนต์บ่ออกอีหลีค่ะพี่น้อง ขอโทษหลายๆ นะคะ เพราะว่าเพิ่นเคยรับปาก <laughs> ว่าสิเฮ็ดได้มื้อละสามคลิปเมื่อวานนี้ ยอมรับว่าช่วงนี้เป็นสีสมองบ่เลื่อนบ่ไหล เป็นสีคิดหลาย ถ้าต้องไปเฮ็ดงานอีหลีก็ต้อง ก็ปรึกษากันล่ะค่ะ หมายถึงถ้าไปขึ้นวงใหญ่อีหลีก็ปรึกษากับพี่น้องไว้แล้วล่ะ หมายถึงญาติผู้ที่ฝากเพิ่นดูแลนะคะ โดยที่ให้เพิ่นเป็นเงินเดือน แล้วก็ต่างว่าซอยกันนำ ให้เพิ่นดูแลแม่นำ ดูแลสวน ดูแลนาให้นำนะคะ ก็ให้เพิ่นเป็นเดือน มื้อนั้นมาตัดเอานี่เลย มันจะย่อยลงมาใส่มันดิ ตัดตอนนี้ได้บ่วะ คือย่อยลงมาคักแท้ เห็นหน่อไม้เกิดมื้อนั้น เบิ่งว่ามันมีหน่อไม้หน่อยาวบ่ ยาวอีหลีตั๊ว ฝนโดนฝนมันก็จะเกิดหลายจักหน่อยหนึ่ง มันก็เกิดดีมาก ปลูกมันสำปะหลัง 8 ไร่ 2 งานนะคะ ตอนที่ปลูกไป หน่อไม้เกิด มื้ออื่นค่อยมาสับก็ได้มั้ง มื้อนี้สองหน่อ อยู่หั่นหน่อหนึ่ง ที่มันยาวแล้วเนาะ โอ้ นี่มันสามสี่หน่อพุ้น กำลังแทงกับใบขึ้น โอ้ย เนาะ ไปแทงหัวฉัน เมื่อวานว่าสิตัดรากลงก็เป็นเมื่อยๆค่ะพี่น้อง กินข้าวก็บ่แซ่บ ขนาดบอกเจ้าของว่าบ่คิดหยัง พอดีไปก็ ไปทำงาน ฉีดฮอดไสพ่อใหญ่เชียน ใจ ฉีดน้ำร้อนนี่บ่ หญ้ากระทูบยอบบ่มันก็คักโลด จังซี่แหมในร่องจังซี่แหมเฮาฉีดบ่ได้ติ ในร่องจังซี่แม่นคนมาเคลียร์ได้มันก็บ่คนเคลียร์บ่นั่นดอก จิ้มลงในร่อง เพียเห็นบ่เพราะว่าคนเคลียร์มันต้องถึงเคลียร์ทั้งนี้แม่นบ่ล่ะ คันในร่องมันตายมันก็จะ ดูเหมือนจะสะใจมาก ให้ในร่องมันน่ะ
ใครดอกหญ้ามันเอาง่ายอยู่
เดี๋ยวสิ เออ
มันเป็นหญ้าเหี่ยวหมูเนาะ
เออ
ผมว่ามันหญ้าเหี่ยวหมู
บ่แม่นบ่แม่น
ครับแม่นหญ้าหมูนี่นะเอาง่ายเนาะ
เอาง่ายอยู่ดอก
โอ้
จิ้มหนักๆเลยแถวนี้
แม่นอยู่หนักเนาะ
ไอ้น้ำกระทูบยอบเนี่ย
ครับ ฉีดบ่ละใหญ่มื้อนี่ ฉีดบ่ละมื้อนี่ เสียทางหุ่นบ่ใหญ่เสียทางหุ่นบ่นี่
หญ้ากระทูบยอบทางแม่มันโลดแต่มันคันเขียวไหล
คอยเบิ่ง คอยเบิ่งเด้อบัดนี้ นี่อยู่บ่
ได้จักอันนั้น
ได้ปีหนึงพอดี ปีหนึงประหยัดครับ
ได้เป้นั่งติ
ครับประหยัดครับ
บ่ต้องประหยัดแม่มันล่ะคันเอามันตายโลด
เห็นที่เห็นไหมเนาะ
คันเขียววะ
เห็นที่ไหนเนาะ เห็น หาแนวบังขันมีแนวบังนี่เว้ย จะคักได้เลยแต่สมัยนั้นมันพวกร้านปลูกคือเนาะ เอากระถางไหม
มันสิจิ้มมันนี่
เอากระถางอัน กระถางปลูกผักไหม คนคนหนึ่งครอบปั๊บ
คนหนึ่งฉีดคนหนึ่งขอบติ
ครอบไป คร อบจักหกอันบ่ล่ะบักอือมันห่างเนาะอือห่างจัก เมตร50บ่ล่ะครอบตัวนี้ครอบตัวนั้นครอบตัวนั้นครอบตัวนั้นมาเลย ท่านี้ก็ครอบเลยคนฉีดน้ำกลนแนดแนดแนดฉีดอ้อม
เออ
ไปที่มันเหลียแต่แน่นี่เดี๋ยวเอาก้นถากเอาไปเนี่ยยังดีเลย
เออ เนาะ
แต่เป็นเขาเห็นบ่ได้หรอก
แม่นเขาเป็นมัน
แต่ว่ากันคันเขา ดัดแปลงขึ้นมารถเข็นบ่ รถไถหน่อยเขาเนี่ย
<laughs>
รถไถหน่อยเขาเนี่ยปุ๊บเขาเอาถังวางปุ๊บ เอาหัวยามัดไว้บัดนี้เอาฟิวเจอร์บอร์ดมากันไว้เห็นบ่
เออ
มากันไว้ทั้งนี้ วันนี้อยู่รถไปเลยบัดนี้เล็ดเล็ดเล็ด
เออ
<laughs> คิดว่านะคิดได้เด้อ
ฉีดไปบ่ถือว่าติ
ครับ
มันก็บ่ถือ
เอา
อันของเฮาติ
ฟิวเจอร์บอร์ดว่ารัดไว้ทั้งของขังนี่บ่รถเข็นหน่อย
เออ
ยาวๆไปเถอะวันนี้เปิดไปเลยบัดนี้เข็นไปเลยบัดนี้
เออ <laughs>
ว่าขอถ่ายได้ว่าคิดเลย
เนาะเออ นี่เราจะเอาต้นยางมาใส่นี่ ปลูกหยังก็บ่งาม
เดี๋ยวสิลองมึง
ให้มันตายก่อน
สิลองมึงทางนี้เนาะ ลองมึงวะ เอาไปต่ำๆ ซะนี่
หม่องหนาๆ คักๆ
ต่ำๆ ทำนี่เนาะ
แม่น เอาแต่ในร่องอะ
หมู่นี่เหลือให้คนขี่เอาบ่
แม่น หมู่ทั้งเทิงร่อง จิ้มในกลางร่องเลย
ไปอยู่ได้เนาะ
เอ้ย แม่น จิ้มไปตรงกลางร่องจังซี่ให้
บ่ต้องใส่เนาะ
แม่น บ่ต้องใส่
เอาเลยเนาะ
จิ้มไปตรงกลางร่อง
หนาๆ นี่พอเนาะ
แม่น หม่องใดหนาๆ จิ้มตรงกลางร่องอะ ให้มันถืก ให้มันถืกแต่หญ้าอันทั้งเทิง เดี๋ยวเฮาก็เคลียร์
ครับ ลองเบิ่ง
ลองเบิ่ง
น้ำมีบ่อยู่ต่ำ
ๆ มีซ้ำบ่ล่ะ มีแต่แน่นั่นติ มันใส่ได้บ่
ในถัง ในคลอง
ในคลอง เนี่ย หญ้ากระทูบยอบนี่ใส่มันไปนี่ เตี้ย เอามันแน่นๆ ไปโลด โอ้ย ข่อยคันแข้วบ่ต้องประหยัดดอก คันมันเป็นตานั่นปานนี้ หญ้ากระทูบยอบเวลาสำคัญน่ะ พอดีน่ะ มันบ่ทันได้เป็นหน่วย แต่บ่ซั้นก็ใส่พุ้น ในอันนั่นน่ะ คันแท้นาคือเจ้าว่าพุ้นน่ะ เป็นตาอยู่ มาคิดเบิ่งแล้ว เพราะว่าหนามกระทูบยอบแหม ไปเลาะเบิ่งนั่นแหม วิถีคนทำไร่ทำสวนค่ะพี่น้อง ทำไร่ทำสวนทำนา ครบทุกอย่างในสาขาเกษตร หม่องนี้บริเวณนี้สิปลูกต้นยางนะคะพี่น้อง เนี่ย เมื่อวานนี่มันฟ้าวมาถากหญ้า ออกจากอีหลอกเพิ่นเกิดใหม่ อีหลอกเลยค่ะพี่น้อง กำลังเกิดเนี่ย เอ้า สิถากหญ้าจักหน่อยก่อนค่ะ บาดนี้คันแข้วเหลือเกิน คลิปนี้ลำลาพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ